กาญจนบุรี เกิดอะไรขึ้น น้ำในเขื่อนเกิดเปลี่ยนสี เตือนเกษตรกรเลี้ยงปลากระชัง อำเภอทองผาภูมิ ร่วมกับเขื่อนวชิราลงกรณ ตรวจสอบปรากฏการณ์น้ำในเขื่อนที่เกิดการเปลี่ยนสี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายชาคริต ต้นพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิ มอบหมายให้นายนรภัทร รัตนวรายุทธ ปลัดอาวุโส ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่เขื่อนวชิราลงกรณ เจ้าหน้าที่ประมง เพื่อร่วมกันตรวจสอบปรากฏการณ์น้ำในเขื่อนวชิราลงกรณ ที่เกิดการเปลี่ยนสี จากการตรวจสอบพบว่า น้ำบริเวณสันเขื่อนได้เกิดการเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล เนื่องจากการหมุนวนของน้ำใต้เขื่อน ซึ่งเป็นตะกอนที่ตีกลับขึ้นด้านบน ประกอบกับอุณหภูมิผิวน้ำที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จึงได้เกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวขึ้น เบื้องต้น คณะเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งแก่ผู้ประกอบการแพปลา กระชังปลา และแพท่องเที่ยวต่างๆ ในบริเวณเขื่อน เพื่อเตรียมการรับมือ โดยการจัดเตรียมเครื่องมือ อุปกรณ์ในการเพิ่มออกซิเจน พร้อมกันนี้ยังมอบหมายให้ประมงอำเภอทองผาภูมิ แจ้งแก่ผู้ประกอบการกระชังปลา แพ ด้านใต้เขื่อนวชิราลงกรณ ให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวต่อไป ด้านนายวิชัยรัตน์ โกมาก สมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าขนุน ฝากถึงผู้อาศัยแพ ทำกระชังปลา เลี้ยงปลากระชัง ในบริเวณพื้นที่ท่าแพ โป่งช้าง ทุ่งเสมอ โบอ่อง ปิล็อก ปอสามต้น ที่ได้รับความเสียหายจากพายุลมแรง สามารถแจ้งที่ตนเองได้เพื่อจะได้ประสานไปยังเขื่อนวชิราลงกรณ ป้องกันจังหวัดอำเภอทองผาภูมิ และเทศบาลตำบลท่าขนุน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเข้าไปตรวจสอบและหาทางช่วยเหลือและเยียวยาต่อไป ซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมา ทำให้เกษตรกรที่เลี้ยงปลาในกระชังเสียหายปลาขนาดใหญ่ ตัวละไม่ต่ำกว่า 5 กิโลกรัม เกิดการน็อกน้ำตายเป็นจำนวนมาก เกษตรกรหมดตัวไปตามๆกัน ดังนั้น เกษตรกรที่เลี้ยงปลาในกระชังให้เตรียมตัวเฝ้าระวังไว้ด้วย ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชา ไรวาริน รายงาน